ขอถามก่อนเลยในอันดับแรก มีรถกลับบ้านก่อนสิ้นปีนี้กันหรือยังครับ อันมีสิบประตูเข้าใหม่คันหนึ่งครับ ผ่อนอยู่เดือนละหมื่นหนึ่งเป็นรถปี สิบเจ็ด น่าใช้ น่าซื้อ และก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ มีเครดิตไม่มีเครดิต เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ ขอแนะนำตัวนี้ฮะ Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ เป็น PRERUNNER ก็คือจะเป็นตัวสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สีบรอนซ์เดิมๆเลยนะครับ เพราะนั้นก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบอกความมั่นใจในการซื้อก่อนเลยนะฮะ รถของเราไม่มีการประสบอุบัติเหตุนะครับ ย้อมแมวกอมงกอไม้อะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเรามีการรับประกันโครงสร้าง มีการรับประกันหลังการขายแล้วก็สำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นทำธุรกรรมการเงินให้ถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าดำเนินการแม้แต่บาทเดียวนะครับ E เนี่ยก็จะเท่ากับว่าเป็นตัวรองท็อป ถ้าเกิดอย่างตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวโฉมแรกๆเลย ซึ่งมันจะมีระยะเวลาประมาณ สาม ปี สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด การแบ่งออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สี่ ตัวด้วยกัน หนึ่งก็คือจะเป็นตัว J พัท สองนั่นคือจะเป็นตัว E ก็คือคันที่อยู่ด้านข้างอันตรงนี้ สาม ก็จะเป็นตัว E พัท สี่ ก็จะเป็นตัว G นะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำเพิ่มนั่นคือเอา E พัทมาทำเป็น ที อาร์ ดี ก็มีเหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยตัวไฟหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับ ตัดมงตัดหมอคู่หน้ามีมาให้ครบ เอางี้ดีกว่า เหลือแค่คันเดียว งั้นอันจัดแบบนี้ให้ ถ้าเกิดจองตอนนี้นะครับ คลิปนี้ on air ไปเสร็จปับเรียบร้อย และมีลูกค้าจองมานะ แปลงหน้าให้ได้เลย แปลงเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ทันที มีคันเดียวนะครับ ให้สำหรับพี่ๆที่ดูในคลิปนี้มาเท่านั้น ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ ไม่ให้กติกาเงื่อนไข ขอแค่เพียงดูคลิปวิดีโอนี้มาเท่านั้นนะฮะ คราวนี้เรามาดูเครื่องกันหน่อยครับ เครื่องเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่ทั้งสี่วงหน้าหลัง ส่วนของเหลวในตามจุดต่างๆ น้ำมันเบรกครับ น้ำยาหล่อเย็นนะฮะ หม้อนงหม้อน้ำมีการดูให้ทุกจุดนะครับ แล้วก็เพจอยู่ในตำแหน่งเดิม มันจะระบุไว้เป็น เจ ยู แอล นะฮะ ก็คือ June ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือจะเป็น สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด แท้ๆเลยสับตัวนี้ แล้วก็สติ๊กเกอร์มอกนะครับ น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ แล้วก็โครงสร้างตัวรถที่อยู่สำหรับบอดี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ สวยมาก คานบนเดิม คานล่างเดิม การใช้งานมันน้อยครับ ถ้าเกิดอย่างเราลองนับเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ถ้าว่าอายุตัวรถเนี่ยเจ็ดปีนะฮะอายุตัวรถเจ็ดปีตัวนี้ใช้งานไปอยู่ประมาณแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมถือว่าน้อยมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่รถจะมาถึงที่ร้านเราเราก็ต้องมีการดูเสร็จสรรพทุกอย่างทุกจุดให้มันเป็นแบบคุณภาพที่สูงที่สุดเราตั้งเป้าไว้เนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าสูงจนเกินไปนะฮะหรือว่าสูงซะจนว่าพูดและทำไม่ได้ทุกอย่างคือมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ก่อนแล้วในอันดับแรกว่าอ่าถ้าเกิดต้นน้ำมันดีเนี่ยปลายน้ำมันก็ต้องเป็นน้ำที่มันใสเหมือนกันนะครับเพราะนั้นอย่างตรงนี้หลายคันนะฮะพอมาถึงที่ร้านปุ๊บเราก็จะมีการดูตามจุดรายละเอียดต่างๆอย่างครบถ้วนและชัดเจนรวมถึงช่วงล่างด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันคือเป็นหัวใจถ้าเกิดเรามองเป็นอวัยวะ แต่ถ้าเกิดอย่างชุดล่างเนี่ยก็คือจะเป็นแขนเป็นขาเป็นกระดูกเป็นข้อต่อนะครับทุกอย่างเราก็จะมีการดูให้กับพี่ๆก่อนที่จะมีการส่งมอบนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยความที่มันเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนที่ล้างเสร็จสับเรียบร้อยคือมันก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับ จะมาก้ำกึ่งว่าแบบเฮ้ยคันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดในอาทิตย์หน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นแน่นอนอันนี้คือมันไม่ใช่พอเวลาที่มันมาตั้งแต่ตอนแรกมันเต็มร้อยก็คือต้องร้อยยาวมาเลยร้อยยาวมาจนถึงวันที่จะมีคนมารับรถต้องร้อยแบบนั้นจริงๆนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเป็นแม็กอลอยเดิมยางมีการเปลี่ยนใหม่สี่เส้นก็จะเป็นยี่ห้อของดันลอปนะฮะถือว่ากำลังสวยนะครับใส่กับรถตัวสูงเนี่ยมันดีถ้าเกิดอย่างพวกยางดอกแบบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ สำหรับการตั้งศูนย์เนี่ยต้องมีไม่มีไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนตัวยางใหม่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมือเปิดสี่บานโครเมียม ตัว Prerunner เนี่ยก็จะมีโป่งซุ้มล้อนะฮะบันไดข้างก็มีมาให้ครบหมด แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว E เนี่ยนะฮะฟังก์ชันในการใช้งานอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเหมือนกับตัวท็อป มันจะเป็นเครื่องเล่นเดิมแต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็พวงมาลัยมัลติเกียร์ออโต้นะฮะตัวเนี้ยมันจะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับ แต่สำหรับแรงบิดเนี่ยมันจะอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรไอตัวเนี้มันจะแตกต่างกันในเรื่องของเกียร์นะฮะและก็แรงบิดกับตัวเกียร์ธรรมดาแค่นั้นเองครับแล้วก็มีจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะเป็นจอสีแบบธรรมดานะครับมันจะมีจอสีน้ำเงินที่เป็นแบบธรรมดาแล้วก็จะมีเป็นตัวจอสีแบบ ที เอฟ ที ตัวนั้นส่วนใหญ่จะอยู่กับตัว G แต่ถ้าเกิดสิ่งง่ายๆเลยครับสมมุตินะเราดูจากตัวด้านนอกเนี่ยเฮ้ยรถมีการแปลงหน้ามาแล้วพอเราเข้ามาดูจากตัวภายในเนี่ยเห็นเบาะเป็นตัวสีน้ำตาลแบบเนี้ยคำนึงและนึกถึงไว้เลยมันอยู่ในช่วง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดอย่างบางตัวที่มันเป็นตัวเบาะหนังเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น สองจุด แปด นะครับเป็น สองจุดแปด ที่มันเป็นตัวเบาะหนัง หรือว่าไม่งั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวพวกแบบอย่างขับสี่อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราดูจากด้านหน้า เฮ้ยอันคันนี้น่าจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ แน่เลย แต่ถ้าเกิดอย่างเปิดมาดูภายในแล้ว เฮ้ยอันบอกมันยังเป็นแบบนี้อยู่ แสดงว่ามันยังไม่เกินปี สองพันสิบแปด แน่นอน โอ้โห ถ้าเกิดตอบได้กันแบบนี้นะ อันบอกเลยนะฮะพี่ๆ เก่งมากครับ สุดยอดนะฮะ ต้องแบบนี้ถึงจะดูกันมาแบบจริงๆนะครับ รถเนี่ยมันมีการใส่แคลรี่บอยมา แต่ไม่ได้มีการถอดนะฮะ คือถ้าเกิดพูดกันแบบตามตรงนะครับ เก็บไว้ดีกว่า พี่ๆเก็บไว้กันดีกว่า แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่อยากจะใส่เอาไว้ ไปถอดขายเองคือมันจะมีกำไรที่ดีกว่านะครับ หรือไม่งั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ อันนี้อันก็ไม่ได้บังคับอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดถามความคิดเห็นส่วนตัวอันว่าไม่ต้องถอดหรอก แต่กล้องมองหลังอ่ะสำหรับตัว E อ่ะคือมันยังไม่ได้มีใส่มาให้นะครับ มันจะมีมีก็คือจะเป็นพวกแบบอย่างตัวท็อปขึ้นไปประมาณนี้ ไฟท้ายเดิมฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวเนี่ยนะฮะสี่ประตูปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนอยู่เดือนละหมื่นหนึ่งครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ารายได้ประมาณสักหมื่นสี่อันขอคนกู้ร่วมคนเดียว หรือว่าคนกู้ร่วมดีกว่านะฮะ คนกู้ร่วมหรือว่าคนค้ำอะไรอย่างแบบนี้จบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างบอกว่าคนค้ำนะครับ หรือว่าคนกู้ร่วมติดแบ็คลิสต์ติดล่าช้าสบายไปได้ เพราะว่าไฟแนนซ์มันไม่ได้ไปเช็คภาระตรงนั้น คือตอนเนี้ยหลาย ๆ ธนาคารฮะก่อนที่จะถึงสิ้นปีเนี่ยมันก็จะเป็นรูปธรรมที่เราเข้าใจได้อย่างภาษาชาวบ้าน ว่าแบบเขาก็ต้องการที่จะมีลูกค้ามาเซ็นในธนาคารของแต่ละธนาคาร เพราะนั้นตรงนี้เงื่อนไขหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเลยง่ายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะ มันไม่ใช่เยอะธรรมดานะฮะ มันเยอะมากนะครับ อย่างบางทีอาจจะเป็นอ่า แอล จี บี ที คิว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดสามารถออกได้ อันนี้ก็ไม่ได้ไปบังคับว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะ ไม่เกี่ยว ถ้าเกิดนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆอย่าเสียเวลาดูอย่าเสียเวลาซื้อเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่างของแบบนี้เนี่ยทุกคนสามารถจับต้องได้ ถ้าเกิดกำลังทรัพย์เราลองคิดคำนวณดูแล้วว่าหมื่นหนึ่งกับการใช้งานในระยะยาวที่ดี และมีการรับประกันหลังการขายอย่างแบบนี้ ซื้อไปเลย ซื้อไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะฝากทิ้งท้ายเอาไว้ สมมุติว่ามีพี่ท่านใดท่านหนึ่งที่กำลังดูอยู่และสนใจนะฮะ อันต้องบอกแบบนี้นะครับ ถือว่าถ้าเกิดอย่างฟังแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ชอบอันก็ต้องขอโทษด้วย แต่ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกชอบก็เชื่ออันเถอะ ถ้าเกิดยังมีคนลายล้อมเราเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราซื้อแถวบ้านดีกว่า มันมันมั่นใจกว่า มันสะดวกสบายมากกว่า อันก็ต้องบอกกับพี่ๆแบบนี้นะฮะ ไม่ก้าวร้าวนะครับ แต่อันต้องบอกแบบนี้ว่า แถวแถวบ้านพี่ๆอาจจะไม่มีแบบที่อันมีแบบนี้ก็ได้ ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นตรงนี้คือมันเป็นเรื่องที่มันชัดเจนนะครับรีโว่ใครๆก็รู้จักรีโว่ใครๆก็ขายได้รีโว่ ทั่วประเทศก็มีอะไหล่ขายหมด แต่ถ้าเกิดรีโวมือสองที่ดีเนี่ยมันอยู่ที่กรุงเทพหนองจอก ข้อนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะครับคราวนี้ราคาสำหรับตัวปีสิบเจ็ดคันนี้นะฮะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โอเคนะฮะ นี่คือสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อคราวนี้เอาแบบนี้อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดอย่างสมมุติเราลองฟังลองดูลองคิดคำนวณทุกอย่างแล้วมันยังไม่เกิดความพึงพอใจกับการที่จะซื้อคันนี้เพราะนั้นเอาโปรโมชั่นไปก่อนสิ้นปีนี้ด้วย อย่างแรกนะฮะตัวนี้อ่านให้จองร้อยเดียว ร้อยบาทครับร้อยเดียวออกรถได้เลย และมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ สองหมื่น กว่าบาท คือถ้าเกิดถามว่าจัดไฟแนนซ์ของธนาคารนี้ได้จัดไฟแนนซ์ของธนาคารนี้ไม่ได้แบบนั้นอย่าแถมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของธนาคารไหนคือมันได้หมด ขอให้อนุมัติก็พอ สองหมื่น กว่าบาทในปีแรกเราจะซื้อประกันภัยตรงนี้ให้ นะฮะถามว่าถ้าเกิดในปีถัดไปเนี่ยทำไมถึงไม่ต่อเป็นในปีถัดไปด้วยพี่พี่ต้องมองแบบนี้ครับคืออันคิดมาแล้วเนี่ยหรือแล้วก็คิดล่วงหน้ามาด้วยบางคนเนี่ยการใช้รถเนี่ยคือไม่ได้เหมือนกัน ถูกต้องไหมฮะบางทีอาจจะเฮ้ยเอาไว้อยู่ที่บ้านหรือว่าอาจจะเอาไว้ใช้วันเว้นวันอะไรแบบนี้ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถไปตัดสินใจได้ภายในอนาคตอีกทีนึงว่าเฮ้ยปีแรกเนี่ยเออกูเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเว้ยกูเอาแบบชัวร์ไว้ก่อนชั้นหนึ่งไปเลยดีที่สุดเพราะมันจะได้กันหลายๆอย่างได้ด้วยแต่ถ้าเกิดอย่างปีถัดมาเนี่ยเราลองดูแล้วว่าการใช้งานของเราอาจจะเป็นในอีกหนึ่งรูปแบบมันก็สามารถมาเลือกเป็นตัวสองบวกชั้นสองอะไรอย่างพวกนี้ก็ว่ากันไปถูกต้องใช่ไหมฮะอันนี้คือมันดูเผื่อไว้ในอนาคตเนี่ยมันดูได้นะครับอันจะมีน้ำมันให้เต็มถัง โอเคนะฮะแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศยะลาเบตงเชียงใหม่เชียงรายนครพนมได้หมด อีสานเหนือใต้ออกตกเดี๋ยวไปส่งให้เอง เพราะนั้นสนใจนะฮะโทรหาหน่อยก็แล้วกันนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่จองร้อยเดียวรีบติดต่อมามีคันเดียวเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดดูคลิปนี้มาเดี๋ยวแปลงหน้าเดี๋ยวจัดให้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ